สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ราคาด่วนพิเศษนะคะ ราคาถูกมากๆนะคะ คันนี้ราคาพิเศษเลยค่ะ 119,000 บาทนะคะ FORD Ranger ค่ะ รถยนต์ปี 07 แจ้งจดในปี 08 เล่มพร้อมโอนนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ แถมสภาพสวยงามมากเลยนะคะ Ford Ranger 2.5 Open Cab Limited นะคะ สีดำค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้ามีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เล่มพร้อมโอนเลยค่ะ 119,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้สภาพหล่อๆแบบนี้ไปใช้กันเลยนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงดีเซล สนใจติดต่อดูรถได้ที่เพชรเกษม 114 นะคะ เรามารับชมภายในกันบ้างนะคะ สวยงามแบบไหนนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกท่าน สนใจโทรคุยกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ไม่ว่าจะโทรไปหรือจะแอดไลน์ไปตามเบอร์โทรก็ได้นะคะ 2 ช่องทางในการติดต่อนะคะ สามารถทักติดต่อเข้าไปได้ ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการที่จะนัดวันเวลาเดินทางไปดูไปทดลองขับกันเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าสายตรงได้เลยค่ะ แอดมินเพียงมาแนะนำนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถและไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากการกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ